สายไฟสายสื่อสารห้อยระโยงระยางลงมา เสี่ยงอันตรายกับเด็กนักเรียน ซอยแฟร์เท็กซ์เทพารักษ์กิโลเมตรที่ 9 ชาวบ้านสุดทนร้องสื่อว่ามีสายไฟและสายสื่อสารห้อยระโยงระยางลงมา บริเวณด้านหน้าโรงเรียนทรงวิทยาเทพารักษ์ซอยบุญธรรมอนุสรณ์หรือซอยแฟร์เท็กซ์ถนนเทพารักษ์กม.9 ตำบลบางพลีใหญ่อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ ดูแล้วอาจจะก่อให้เกิดอันตรายต่อเด็กนักเรียน และประชาชนที่สัญจรไปมา โดยเฉพาะยามค่ำคืน อีกทั้งช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนอาจเกิดไฟฟ้ารั่วขึ้นได้ จากการลงพื้นที่พบว่าจุดที่สายไฟและสายสื่อสารบริเวณด้านหน้าโรงเรียนทรงวิทยาเทพารักษ์น้อยให้ต่ำลงมาจริง และตลอดแนวทางเดินบางจุดก็ห้อยลงมาอยู่ในระดับสายตา โดยในโลกออนไลน์มีการลงภาพช่วงเวลาที่เด็กนักเรียนเดินทางมาโรงเรียน และตอนเลิกเรียนเดินทางกลับ ต้องคอยหลบสายไฟและสายเคเบิลที่ห้อยระโยงระยางลงมาทุกวัน มานานนับปีขณะเดียวกันยังพบว่ามีเสาไฟฟ้าบริเวณทางเดินเริ่มเอียงแล้วอีกหนึ่งต้น ที่ผ่านมาชาวบ้านเคยร้องเรียนไปยังหน่วยงานต่างๆ แต่ยังไม่ได้รับการแก้ไข ก่อนหน้านี้เคยมีเจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบสายดังกล่าว ส่วนใหญ่ปฏิเสธว่าไม่ใช่สายของตน สุดท้ายปัญหานี้ก็ไม่ได้รับการแก้ไข ชาวบ้านจึงวอนสื่อให้ช่วยประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหรือเจ้าของสายเคเบิลมาดำเนินการจัดระเบียบเก็บสายไฟและสายเคเบิลให้เรียบร้อยเพื่อความปลอดภัยของเด็กนักเรียนและประชาชนที่เดินผ่านไปมา ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน